สวัสดีครับผม สวัสดีพี่น้องปงไปนะครับผม เอฟ ซี ของช่องอีสานสแต็กนะครับผมพี่น้องมาครับมากินของกันมื้อนี้ มื้อนี้ได้ตำหน่อไม้กุ้งสดพี่น้องกินกับ ขนมจีนแล้วก็ผักนิดหน่อยนะครับผมแล้วก็มีนี่พี่น้อง แกงหน่อไม้ใส่ โครงไก่พี่น้องแซ่บๆนะครับเฮ็ดมื้อเช้านี่นะฮะเฮ็ดมื้อเช้าแล้วก็กินไปแล้วรอบนึง มาพี่น้องมื้อนี้กินข้าวแบบเรียวๆเลยนะครับผม กินง่ายๆนะครับผมพี่น้องมามามา ไว้แล้วว่าถ่ายแล้ว อืม ตำหน่อไม้กุ้งสดแซ่บๆหน่อไม้ชิ้นนี้ไง อืม เอา อืม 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 ของหมักครับพี่น้อง บ่ได้กิน บ่ได้กินโดนแล้ว หลายมื้อแล้ว อืม อืม แกงหน่อไม้ใส่ไก่ ใส่โครงกระดูกไก่ ไก่กับมันดีพี่น้อง อืม มื้อนี้กินแบบเรียวๆเลย อืม แกงหน่อไม้นี่เฮ็ดเองนะครับผมบ่ได้ซื้อเด้ ซื้อแต่ไก่ ซื้อโครงไก่มา ยี่สิบห้าบาท ตอนแรกก็เฮ็ดใส่ปีก เฮ็ดใส่ปีกนำแต่ปีกกินไปแล้วมื้อเช้า บ่ได้เฮ็ดหลายปีกอะ เอาไปเฮ็ด เมนูอื่นนะครับผมก็ได้เอาโครงไก่เพราะโครงไก่มันหลาย อืมเนาะ อืม อืม แกงหน่อไม้นี่ต้องใส่ ใบแมงลัก หรือผักอีตู่ลาวบ้านเฮานำพี่น้อง มันสิเฮ็ดให้แบบเข้าเครื่องบักคักเด้ อืม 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 พี่น้องทั้งบ้านพี่น้องทั้งไกลนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับผม เอามารับชมขอบคุณทุกการติดตามนะครับพี่น้องครับ สู้ไปแล้วครับพี่น้อง กินกับไทย เล่นกับไทยไปเที่ยวกับไทยนะครับผม มันคืออาชีพเฮา นะครับเป็นอาชีพเสริมเฮา ผู้เพิ่นโชคดี เพิ่นก็ได้หลายนะครับพี่น้องเห็นเพิ่น โพสต์ลงเฟซหลายนะครับว่าเพิ่นได้หลายนะ ได้หลายได้เงินหลายนะครับ ผมเจ้าของกับ ยอดวิวกับบ่หลายนะครับก็ได้น้อย อืม สู้กันไปครับ เป็นอาชีพเสริมเฮา มันต้องมีสักมือหนึ่งนะของเฮานะ นะครับผมที่จะ มียอดวิวปังคือเพิ่นนะ อืม อย่าเพิ่งท้อนะครับพี่น้องครับ สู้กันไปยาวๆ อืม อืม ตำหูตำมันกุ้งสดทำไมนี่แซ่บขนาดนี้พี่น้อง สุดยอดเลยครับ อืม อืมว้าวมันหมูอะไร ฝากเลยนะครับพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe กันนะครับผม เป็นกำลังใจสู้กันไปนะครับพี่น้อง ถือว่าเป็นอาชีพเสริมเขา ขอบคุณทุกการติดตามนะครับขอบคุณทุกยอดไลค์ยอดรับชมนะครับพี่น้องครับผมสำหรับคลิปนี้ ต้องขอตัวลาก่อนเด้อครับพี่น้องครับไว้พ้อกันคลิปใหม่ครับผม